เรื่องบริษัทของพ่อไม่ได้อยู่ในสายตาของขุนพลอยู่แล้วจอมทัพถนัดด้านนั้นเขาเข้าไปช่วยงานตั้งแต่เรียนอยู่จนตอนนี้นั่งตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาด ส่วนเขาเอิดตอนนี้ก็เหมือนเด็กฝึกงานก็ว่าได้แน่นอนว่าทุกคนในครอบครัวคาดหวังให้เขานั่งตำแหน่งประธานรุ่นต่อไป แต่เขามีเรื่องอื่นให้สนใจมากกว่านะสิดูข้อที่สีแดงเพลิงเข้ามาจอดในส่วนของที่จอดรถผู้บริหารรปภ.ที่รับรถทำหน้างุนงงแต่จำได้ว่าคุณจอมทัพเคยมาย้ำกับพวกเขาว่าบางทีรถของคุณขุนพลจะเข้ามาจอดที่นี่อาจเป็นรถสปอร์ตหรูหรือบิ๊กไบค์ทำให้พวกเขาไม่ถึงกับแตกตื่นตกใจกันนัก แต่ก็ไม่คิดว่าลูกชายคนเล็กของท่านประธานจะขับมอเตอร์ไซค์มาทำงานจริงๆเพียงขวัญนั่งจัดเตรียมเอกสารอยู่ในห้องของขุนพล เธอรอเจอหน้าเจ้านายคนใหม่มาครบสัปดาห์แล้วแต่ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาเธอต้องวิ่งหอบเอกสารงานด่วนต่างๆกลับไปหาคุณจอมทัพ งานที่ต้องเซ็นอนุมัติและอื่นๆอีกมากมายหญิงสาววางเอกสารบนโต๊ะจัดเรียงตามลำดับความสำคัญ เธอทำเช่นนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแต่เมื่อไม่เห็นบอสคนใหม่มาเสียที เธอก็ทิ้งตัวนั่งที่เก้าอี้บุญวมตัวใหญ่แล้ววางมาดเป็นบอสเสียเอง นี่คุณขุนพลคุณไม่เข้ามาทำงานแบบนี้มีข้อแก้ตัวอะไร ว่าไงนะอาศัยว่าเป็นเด็กเส้นเหรอต่อให้คุณเป็นลูกชายท่านประธานก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำตามใจตัวเองอย่างนี้ จู่ๆประตูห้องก็เปิดออกเพียงขวัญตกใจรีบดีดตัวลุกขึ้นจากเก้าอี้ทันที สายตาของเธอมองไปยังชายหนุ่มที่สวมเสื้อยืดกางเกงยีนเดินเข้ามาด้วยท่าทีสบายๆเหมือนเข้ามาเดินเล่น คุณ รู้สึกว่านั้นจะเป็นเก้าอี้ผมนะ ขุนพลถอดเสื้อแจ็คเก็ตออก เธอเป็นเลขาที่พี่จอมทัพส่งมาใช่ไหม ค่ะค่ะสวัสดีค่ะดิฉันเพียงขวัญอุ๊บ เธอยังไม่ทันพูดจบประโยคดี อีกฝ่ายก็โยนเสื้อแจ็คเก็ตใส่หน้าเธอ เอาไปหาที่เก็บให้หน่อยเก็บไว้ดีนะ เสื้อตัวนี้ใช้เงินเดือนสามเดือนถึงจะซื้อได้เขาถอดแว่นกันแดดออกแล้วทิ้งตัวนั่งที่เก้าอี้ ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าอืมแต่นี่ก็บ่ายแล้วคุณสั่งอาหารให้ผมหน่อยสิผมกินง่ายอยู่ง่ายขอเป็นชุดอาหารกลางวันร้านเอเอก็ได้ระหว่างนี้ช่วยเตรียมมัทลาเต้นให้ผมด้วย อ้อมาชนะครับไม่ใช่ชาเขียวเพียงขวัญอ้าปากค้างผู้ชายไร้มารยาทคนนี้คือบอสคนใหม่ของเธอจริงๆเหรอเนี้ยตอนที่สามเพียงขวัญทำงานเป็นผู้ช่วยเลขามาหลายปีบริษัทอื่นมีตำแหน่งนี้ไหมเธอไม่รู้แต่ที่แน่ๆบริษัทแสนดีอย่างนี้เธอตั้งใจเกาะขาเก้าอี้บอสแน่นๆทำงานแบบสู้ตายถวายชีวิต แต่ไม่คิดว่าพอได้เป็นเลขาเต็มตัวเธอต้องมาเจอบอสที่มีดีแค่หน้าตาแต่นิสัยเอาแต่ใจตัวเองสุดๆใช่ถ้าพูดเรื่องความหล่อขุนพลกับจอมทัพก็หล่อคนละสไตล์จอมทัพดูเป็นผู้ชายอบอุ่นอ่อนโยนแต่ขุนพลออกแนวเพล่อยบ่อหล่อช่างเรื่องเกลือปากร้ายเป็นที่สุดทำงานกับขุนพลทำให้อายุเธอสั้นลงไปจริงๆพี่แก้วเพียงขวัญโอดครวญกับแก้วตาเลขาของจอมพลหรือก็คือเคยเป็นหัวหน้าเธอมาก่อน เป็นอะไรไป แก้วตาถามทั้งที่รู้ดีทั้งสองคุยกันในครัวขนาดเล็กของออฟฟิศซึ่งพนักงานสามารถชงเครื่องดื่มหรือเอาอาหารใส่ตู้เย็นได้ คิดถึงพี่แก้วเพียงขวัญออดอ้อนแต่แก้วตากลับหัวเราะออกมา อย่ามาโกหกเลยคิดถึงคุณจอมทัพมากกว่า พี่แก้วเพียงขวัญลากเสียงยาว คุณขุนพลก็หล่อนะสาวๆในแผนกแอบส่งตาหวานเยิ้มอยู่ เรื่องหล่อนะไม่เถียงแต่เรื่องงานนะสิเหอ เอาหน้าคุณจอมทัพไว้ใจขวัญนะถึงได้ให้ไปทำงานกับคุณขุนพลทำงานให้สมกับความเชื่อใจสิ ก็เพราะประโยคนี้แหละเพียงขวัญถึงได้แต่กัดฟันจนเลือดซิบ เอ้าเอาต้องเอาชาพีชไปให้คุณขุนพลไม่ใช่เหรอ ค่ะค่ะขวัญรีบไปแล้วค่ะเลขาคนใหม่รีบประคองถาดใส่เครื่องดื่มเย็นฉ่ำเดินกลับมาเสิร์ฟบอสปากร้ายของเธอเขาเข้าบริษัทมาเป็นสัปดาห์แล้ววันๆก็ไม่เห็นจะทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราว อ่านเอกสารหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนแค่กวาดกวาดตามองแล้วก็เซ็นเซ็นชื่อลงไป ไม่เคยมีวันไหนมาก่อนเที่ยงวันเลยสักครั้งและกว่าเขาจะกลับก็หลังสองทุ่มทำให้เลขาหน้าห้องอย่างเธอต้องทำโอทีอย่างไม่เต็มใจนักเพียงขวัญเดินเข้ามาที่ห้องทำงานของขุนพล เธอใช้ไหล่ดันประตูด้วยความเคยชินและมือไม่ว่างแต่เหมือนคนข้างในจะรู้ช่วยเปิดประตูให้เจ้าของมือใจดีคือจอมพลที่ทำให้เพียงขวัญอยากจะร้องไห้ด้วยความคิดถึง เชิญครับคุณขวัญจอมทัพพูดอย่างสุภาพเขาเป็นเช่นนี้กับทุกคนโดยไม่สนใจว่าคนที่คุยด้วยจะเป็นเพียงพนักงานตัวเล็กๆลำบากหน่อยนะครับ ลำบากอะไรแค่ไปเอาน้ำขุนพลเบ้ปากแล้วเดินไปหยิบเครื่องดื่มของตัวเอง แค่นี้ก็หายไปตั้งหลายนาทีนี่คิดจะอู้งานใช่ไหม ขวัญออกไปแค่ห้านาทีเองเธอเถียงกลับอย่างลืมตัวแล้วที่บอสละวันๆนั่งเล่นเกมมือถือไม่อู้งานเหรอคะ พลั้งปากพูดไปแล้วก็รีบยกมือปิดปากแต่ไม่ทันแล้วขุนพลนิ่งงันไปทันทีปกติไม่เห็นเลขาแสนเฉยของเขาเคยต่อปากต่อคำหรือเพราะตอนนี้มีพี่ชายเขายืนอยู่ตรงหน้าก็เลยได้ทีฟ้องขึ้นมาทันทีจอมทัพได้ยินก็หัวเราะในลำคอเขาพยักหน้าอย่างพอใจแบบนี้แหละที่เขาต้องการเพื่อกระตุ้นให้ขุนพลขยับตัวมาทำงานเสียที เขารู้และเข้าใจความคิดของแม่ตนเองรวมทั้งคุณการดาแม่ของขุนพล อันที่จริงก็ไม่ใช่อย่างที่หลายคนเห็นแม่เขาไม่ได้เอาแต่นั่งเก็บตัวในบ้านบังคับขู่เข็นให้เขาเรียนอย่างหนักทำตัวให้เหนือกว่าขุนพล แต่พ่อมักจะพาเขาและขุนพลทำกิจกรรมร่วมกันสามคนพ่อลูกอยู่เสมอ พ่อมักพูดว่าอย่างไรก็เป็นพี่น้องกันต้องช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันเขากับน้องนิสัยตรงข้ามกันสมัยเรียนมัธยมปลายเขาเคยถูกเพื่อนร่วมชั้นเรียนหาเรื่องจนเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทขุนพลที่ตอนนั้นเรียนแผนกมัธยมต้นวิ่งเข้ามาช่วยเขาก็น่าแปลกที่เขาสองคนสนิทกันราวกับพี่น้องแม่เดียวกัน ทั้งที่ความจริงแม่ของคนทั้งสองไม่ถูกกันเลยสักนิด ก่อนหน้านี้พ่ออยากให้เขาช่วยสอนงานขุนพล อย่างไรก็ควรเรียนรู้งานที่บริษัทไว้บ้างจะชอบหรือไม่ชอบก็เถอะเสียงหัวเราะของจอมทัพทำให้เพียงขวัญได้สติรวมทั้งขุนพลด้วยขุนพลหน้าเสียไปเล็กน้อยแซงยกแก้วเครื่องดื่มขึ้นจิบแล้วเดินไปนั่งลงที่เดิม ลองทำแผนกนี้ดูก่อนถ้าไม่โอเคนายก็ย้ายไปแผนกอื่นถือว่าได้เรียนรู้งานไปด้วยจะได้รู้ว่าชอบไม่ชอบอะไรจอมทัพตบไหล่น้องชายปรึกษาเพียงขวัญได้คนนี้ทำงานที่บริษัทเรามากกว่านายมาหลายปีคุณแก้วตาเทรนเองกับมือความสามารถเกินตัวได้ยินจอมทัพพูดชมแบบนี้เพียงขวัญก็แทบตัวลอย แทบกลั้นยิ้มไม่อยู่จึงเบือนหน้าไปทางอื่นแต่ดันไปสบตากับขุนพลที่เบ้ปากใส่ อ้อพ่อให้มาเตือนเรื่องรถนายขับมอเตอร์ไซค์มาก็ไม่เป็นไรหรอกแต่จอดให้มันถูกที่ด้วย รถผมคันละเกือบล้านจะให้ไปจอดที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ได้ไงแล้วมันก็มีที่จอดรถผู้บริหารอยู่แล้วผมจอดในที่ของผมมันผิดตรงไหน นั้นสิยากตรงไหนทำไมไม่ขับรถเก๋งมาล่ะจะได้จอดรถถูกที่ขุนพลยิ้มแข็งค้างใครเป็นคนออกแบบที่จอดรถกันเล่าจอมทัพยังคงยิ้มแล้วหันไปสบตากับเพียงขวัญ ฝากน้องชายผมด้วยนะครับ ค่ะจอมทัพพยักหน้ารับแล้วเดินออกจากห้องไป ขุนพลเห็นเลขาข้างตัวยังเหม่อลอยมองตามร่างของพี่ชายต่างมารดาไปสุดสายตา เขาก็ทำหน้าเหมือนนึกอะไรออก อย่าบอกนะว่าชอบพี่ชายผม คะ เพียงขวัญตื่นจากภวังค์แล้วแซงทำหน้านิ่ง เมื่อกี้คุณขุนพลพูดว่าอะไรนะคะ ไม่ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หรอก หน้าตาเธอมันฟ้องแอบชอบพี่ชายผม ก็จริงค่ะขวัญชอบคุณจอมทัพ เธอฉีกยิ้มกว้าง มีใครในบริษัทไม่ชอบคุณจอมทัพบ้างคะใจดีและใส่ใจลูกน้อง เธอนี่มันขุนพลเถียงไม่ออก เธอกับพี่จอมทัพนี่ก็พอๆกันเลยพวกบ้างาน ถ้าบ้านรวยไม่มีภาระก็ไม่อยากทำงานหรอกค่ะ ไหนๆก็เขาก็พูดจากับเธอแบบนี้แล้ว เธอก็คงไม่จำเป็นต้องแซงทำตัวเป็นอ่อนน้อมถ่อมตนนัก พูดกันตรงๆเลยก็แล้วกัน ถ้าหลังห้าโมงเย็นคุณจะเอาแต่เล่นเกมมือถือล่ะก็ขวัญขอกลับบ้านก่อนได้ไหมคะ ทำไมนัดหนุ่มไว้หรอกออกจากบริษัทพร้อมผมก็ได้โอทีอยู่แล้วนี่ผมใจดีขนาดนี้เลยนะเนี้ย เขาทวงบุญคุณ ใช่ค่ะขวัญนัดผู้ชายไว้ที่บ้าน เธอยักไหล่เรื่องได้เงินมันก็ดีแต่ไม่ได้ทำอะไรแค่รอออกจากบริษัทพร้อมเขาเพื่อให้คนอื่นเข้าใจว่าเขาทำงานเลิกค่ำมันก็รู้สึกแปลกๆ ที่สำคัญเธอเป็นห่วงพ่อ ให้พี่เพียงดินดูแลพ่อคนเดียวตลอดทั้งวันก็ต้องเหนื่อยต้องเครียดอยู่แล้ว เธอรีบกลับบ้านไปช่วยผลัดเวรให้พี่ได้พักผ่อนบ้างมันคงดีกว่ามานั่งเฝ้าคนเล่นเกมอย่างเขา นี่คิดว่าฉันเซ็นเอกสารพวกนี้โดยไม่อ่านหรือศึกษาเลยเหรอ เขาทำตาดุใส่ แล้วเธอก็คิดว่าวันๆฉันเล่นเกมไร้สาระสินะนี่คงไม่ว่าเล่นเกมก็ได้เงินด้วยเป็นอาชีพได้ บอสจะบอกว่าตัวเองเป็นนักแคสเกม เกมแคสเธอ เหรอคะ ขุนพลพยักหน้ารับ ก็ไม่ได้โง่นี่ แต่เพียงขวัญกลับส่ายหน้าไปมา บอสเป็นนักแคสเกมหรืออะไรก็ช่าง แต่อยู่บริษัทก็ควรทำงานให้บริษัทเต็มที่ บอสเอาเวลาที่ต้องทำงานบริษัทมาทำงานส่วนตัวแบบนี้ไม่ถูกนะคะ อ้อ เพราะแคสเกมอะไรนี่ใช่ไหมถึงเข้าออฟฟิศหลังเที่ยงทุกวันเลย นี่เธอเป็นใครถึงกล้าพูดจากับเขาแบบนี้นะ บอสต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ค่ะ เธอก็ดอกแล้วพยักหน้าพูดเองเออเอง เอาเป็นว่าถ้าไม่มีอะไรวันนี้ขวัญไม่อยู่รอบอสอนะคะขวัญเลิกงานแล้วจะกลับไปหาผู้ชายที่บ้านค่ะ ขุนพลได้แต่อ้าปากค้างถ้าไม่นับแม่แล้วเกิดมาจนอายุ ยี่สิบหก เพิ่งเคยมีใครพูดกับเขาแบบนี้เป็นครั้งแรก เพียงขวัญผู้หญิงคนนี้น่าสนใจจริงๆ ผลงานเขียนของนามปากกา YaiFun ในเครือสำนักพิมพ์ bunmeebooks เป็นนิยายประเภทนิยายรักคอมเมดี้ feel good สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการรับฟังขอบคุณค่ะ